โสนะ เธอยังจำได้ไหม เมื่อก่อนที่เธอเคยอยู่ในครอบครัว และเล่นพิณเป็นอาชีพ เธอเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดีดพิณมาก่อนใช่ไหม พระโสนะทูลว่า ใช่พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงยกตัวอย่างให้ฟังว่า โสนะ เมื่อสายพิณของเธอตึงเกินไป พิณนั้นจะมีเสียงที่ไพเราะหรือไม่ ถ้าสายพิณตึงเกินไป ดีดแล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าสายพิณหย่อนเกินไป ดีดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น บางทีชีวิตของพวกเราก็ไม่ต่างอะไรกับพิณตัวหนึ่ง ถ้าตึงไปใจเราก็เครียด ถ้าหย่อนไปก็กลายเป็นคนเกียจคร้าน วันนี้เรามาฟังบทเรียนจากพิณตัวนี้กันครับ บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตของพระโสนะ จากภิกษุผู้ท้อแท้เกือบจะสึกกลับไปเป็นคฤหัสถ์ให้กลายเป็นพระอรหันต์ผู้บรรลุธรรม ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ทรงประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏใกล้กับกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระโสนะได้ไปหลีกเร้นอยู่ที่ป่าชื่อว่าสีตะวัน ซึ่งอยู่ใกล้กรุงราชคฤห์เช่นกัน ท่านพระโสนะได้มีความปริวิตกใจอย่างหนึ่งก็คือ ท่านเห็นว่าภิกษุในหมู่สาวกของพระผู้มีพระภาคหลายรูปกำลังปรารภความเพียรในการปฏิบัติธรรม ส่วนพระโสนะก็เป็นหนึ่งในพวกนั้น แต่ในใจของท่านพระโสนะก็เกิดความสงสัยว่า จิตของเราไม่หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะยังมีความยึดมั่นในสิ่งต่างๆอยู่ ท่านจึงคิดว่า หากเป็นเช่นนี้ เราควรจะสึกออกมาจากพระภิกษุ แล้วกลับไปเป็นคฤหัสถ์เพื่อใช้สอยทรัพย์สินในบ้านและทำบุญจะดีกว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบความในใจของท่านพระโสนะด้วยพระทัยแล้ว ก็เสด็จไปยังป่าสีตะวัน ที่ท่านพระโสนะหลีกเร้นอยู่ โดยทรงไปในทันทีเปรียบเหมือนบุรุษที่มีความแข็งแรง สามารถเหยียดแขนจากท่าคู้หรือคู้แขนจากท่าตึงได้ในพริบตา เมื่อพระผู้มีพระภาคไปถึงแล้ว พระองค์ก็ประทับนั่งบนที่นั่งที่ได้ปูไว้ ส่วนท่านพระโสนะก็ถวายบังคมและนั่งอยู่ที่ข้างๆพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระโสนะว่า โสนะ เธอกำลังมีความปริวิตกอยู่ว่า สาวกของพระผู้มีพระภาคคนอื่นๆ กำลังตั้งใจเพียร เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะเราเองยังถือมั่นในสิ่งต่างๆ และเรามีทรัพย์ในตระกูล เราสามารถใช้ทรัพย์ในการทำบุญได้ ถ้าเป็นเช่นนี้เราจะสึกออกจากพระภิกษุ แล้วกลับไปเป็นคฤหัสถ์ และทำบุญตามปกติใช่หรือไม่ ท่านพระโสนะทูลว่า ใช่พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามต่อไปว่า โสนะ เธอยังจำได้ไหม เมื่อก่อนที่เธอเคยอยู่ในครอบครัวและเล่นพิณเป็นอาชีพ เธอเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดีดพิณมาก่อน ใช่หรือไม่ ท่านพระโสนะก็ทูลว่า ใช่พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงยกตัวอย่างให้ฟังว่า โสนะ เมื่อสายพิณของเธอตึงเกินไป พิณนั้นจะมีเสียงที่ไพเราะหรือไม่ ท่านพระโสนะตอบว่า ไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ฝ่ายพระผู้มีพระภาคทรงถามต่อไปอีกว่า แล้วถ้าสายพิณหย่อนเกินไปเล่า พิณจะมีเสียงที่ไพเราะหรือไม่ ท่านพระโสนะก็ทูลว่าไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสสรุปว่า เมื่อสายพิณของเธอไม่ตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป แต่ตั้งอยู่ในความพอดี พิณนั้นจะมีเสียงที่ไพเราะและเหมาะสมใช่หรือไม่ ท่านพระโสนะทูลว่าใช่พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เช่นเดียวกันกับความเพียรของเธอ หากเธอเพียรจนเกินไป มันจะนำไปสู่ความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเพียรน้อยเกินไป ก็จะเกิดความขี้เกียจ เพราะฉะนั้นเธอควรตั้งความเพียรให้พอดี จึงจะเหมาะสม แต่ไม่ควรห่างเหินจากการตั้งใจฝึกฝน ในแบบที่มีความสม่ำเสมอและสมดุล เมื่อท่านพระโสนะทูลรับคำพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคก็เสด็จกลับไปที่เขาคิชกูฏอย่างรวดเร็ว บทสนทนานี้จึงเป็นการสอนให้เราเข้าใจว่า ความเพียรและการฝึกฝนในทางธรรมไม่ควรจะมากเกินไปหรือหย่อนเกินไป แต่ควรตั้งอยู่ในความพอดี ที่จะนำไปสู่ผลสำเร็จในการบรรลุธรรม นี่เป็นคำสอนที่สำคัญที่พระผู้มีพระภาค ให้แก่ท่านพระโสนะเพื่อนำไปปฏิบัติให้ได้ผลดีและสามารถหลุดพ้นจากกิเลสได้ ในช่วงเวลาต่อมาพระโสนะได้พยายามฝึกฝนตนเองให้มีความเพียรในทุกๆวัน ตั้งอินทรีย์ให้มั่นคงและเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งถือเอาความสม่ำเสมอเป็นหลักสำคัญในการปฏิบัติ พระโสนะได้ออกจากหมู่คณะไปอาศัยอยู่ตามลำพัง ท่านจึงมีความตั้งใจจริง ไม่ประมาท จึงได้ฝึกฝน กระทั่งบรรลุถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นความสำเร็จสูงสุดที่บรรพชิตทั้งหลายใฝ่ฝันจะบรรลุ เพราะท่านรู้แจ้งเห็นจริงว่า ชีวิตนี้สิ้นสุดแล้ว การฝึกปฏิบัติได้สำเร็จแล้ว กิจที่ต้องทำเสร็จสมบูรณ์แล้ว ไม่มีสิ่งอื่นที่ต้องทำเพิ่มเติมอีก ท่านพระโสนะจึงเป็นหนึ่งในพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมตามที่พุทธศาสนาได้สอนไว้ในที่สุด หลังจากบรรลุอรหันตผล พระโสนะจึงคิดว่าทำไมไม่เข้าไปกราบพระผู้มีพระภาค เพื่อให้ท่านยืนยันความบรรลุของตนเองล่ะ ด้วยความคิดนี้ท่านจึงเดินทางไปยังที่ประทับของพระผู้มีพระภาค และเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระอรหันต์ที่บรรลุธรรมแล้วนี้ ไม่มีกิจใดที่ต้องทำเพิ่มเติมอีกแล้ว ไม่ได้ต้องการสิ่งใดนอกจากการปฏิบัติที่มีความสงบ และอิสรภาพในจิตใจ ท่านพระโสนะได้กล่าวถึงการที่พระอรหันต์ท่านหนึ่ง ซึ่งได้บรรลุแล้ว ต้องไปน้อมเอาผลของการฝึกปฏิบัติเข้าสู่การปฏิบัติอีก6ประการ เพื่อหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆ เช่น เนกขัมมะ ความสงัด ความไม่เบียดเบียน ความสิ้นตัณหา ความสิ้นอุปาทาน และความไม่หลงไหล จากนั้นท่านพระโสนะได้กล่าวต่อไปอีก ซึ่งสามารถย่อความให้ฟังได้ประมาณว่า ในการปฏิบัติทางธรรมนี้ บุคคลบางคนอาจจะมีความเห็นว่า เพียงแค่ศรัทธาเท่านั้นก็สามารถฝึกปฏิบัติได้ แต่ท่านกล่าวว่าหากพระอรหันต์ได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จนสิ้นราคะ โทสะและโมหะแล้ว กิจทุกสิ่งจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องทำเพิ่มอีก แม้จะมีผู้มีอายุบางรูปในธรรมวินัยนี้มีความคิดเห็นว่า มุ่งหวังลาภสักการะ หรือละศีลพัตตปรามาส ก็หาได้เป็นอย่างนั้นไม่ ท่านยังกล่าวต่อไปอีกถึงวิธีที่พระอรหันต์สามารถหลุดพ้นจากความยึดติดและอุปาทานในโลกนี้ได้ หากท่านได้เห็นถึงการเกิดขึ้นและการเสื่อมไปของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส หรือธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจ หากท่านนั้นมีจิตใจที่ปราศจากกิเลส กิจทั้งหมดจะไม่สามารถทำให้จิตท่านหวั่นไหวได้ เหมือนกับภูเขาหินทึบที่ไม่สั่นสะเทือนเมื่อถูกพายุลมฝนพัดจากทิศต่างๆ ท่านพระโสนะได้ยกตัวอย่างว่า แม้จะเห็นสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะไม่สามารถทำให้จิตท่านหวั่นไหวได้ การฝึกปฏิบัติจนถึงที่สุดแล้ว จะทำให้จิตใจของท่านตั้งมั่น เปรียบเสมือนภูเขาหินทึบที่ไม่หวั่นไหวต่อการกระทบจากลมฝนนั่นเอง เมื่อท่านพระโสนะกล่าวดังนี้แล้ว จึงได้กล่าวคาถาประพันธ์ดังต่อไปอีกว่า จิตของภิกษุผู้น้อมไปยังเนกขัมมะ ผู้น้อมไปยังความสงัดแห่งใจ ผู้น้อมไปยังความไม่เบียดเบียน ผู้น้อมไปยังความสิ้นตัณหา ผู้น้อมไปยังความสิ้นอุปาทาน และผู้น้อมไปยังความไม่หลงไหลแห่งใจ ย่อมหลุดพ้นโดยชอบ เพราะเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป แห่งอายตนะทั้งหลาย กิจที่ควรทำและการเพิ่มพูนกิจที่ทำแล้ว ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้หลุดพ้นแล้วโดยชอบ มีจิตสงบ ภูเขาศิลาเป็นแท่งทึบ ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยลม ฉันใด รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ทั้งสิ้น ทั้งที่เป็นอิทธารมณ์ และอนิฏฐารมณ์ ย่อมยังจิตอันตั้งมั่น หลุดพ้นวิเศษแล้วของภิกษุผู้คงที่ให้หวั่นไหวไม่ได้ ฉันนั้น และภิกษุนั้นย่อมพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งจิตนั้น ดังนี้ สิ่งเหล่านี้คือแนวทางการปฏิบัติที่ท่านพระโสนะได้ถ่ายทอดจากประสบการณ์ของท่าน เพื่อให้พวกเราทุกคนได้เข้าใจถึงความสงบและการบรรลุธรรมที่แท้จริง ชีวิตของพวกเราก็เหมือนสายพิณเส้นนั้น บางครั้งเราตึงเกินไป บางครั้งเราหย่อนเกินไป แต่หากเราพบความพอดีได้ ชีวิตเราจะมีเสียงที่ไพเราะเสมอ ดังนั้นเมื่อเหนื่อยล้า อย่าลืมผ่อนสายพิณของตัวเองบ้าง แต่เมื่อขี้เกียจก็อย่าปล่อยให้สายพิณหย่อนเกินไป สายพิณที่พอดีไม่เพียงสร้างเสียงไพเราะ แต่ยังสร้างชีวิตที่ไพเราะด้วยเช่นกัน ชีวิตของเราต้องมีทั้งความเพียรและความพอดี ความพยายามที่มากเกินไปอาจทำให้หมดแรง ความสบายเกินไปก็ทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้า ดังนั้นจงเดินไปบนทางสายกลาง เพราะนี่คือบทเรียนจากสายพิณที่พระพุทธเจ้าสอนแก่พวกเรา
मनुआ हमारे हर दुख हरता, संयम का पाठ हमें सीखा, बुद्ध के मार्ग पर चलना सिखा। मन के भी।